สวัสดีค่ะ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย Barbie ก็ยังคงครองใจสาวน้อยและสาวใหญ่ได้ จนวันนี้ Barbie มีอายุครบ 50 ปีแล้วนะคะ
หน้าตาท่วงท่าและเสื้อผ้าหลากหลายแบบที่แสดงถึงความทันแฟชั่นความสดใสมั่นใจ และเป็นตัวของตัวเองในแบบผู้หญิงทำให้ Barbie ไม่เป็นเพียงตุ๊กตาที่เป็นของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังมีผลต่อความใฝ่ฝันของเด็กๆ ที่อยากเป็นแบบ Barbie ซึ่งนอกจากเด็กชาวอเมริกันที่หลงใหล Barbie มากเป็นพิเศษ เสน่ห์ของ Barbie ยังทำให้เด็กทั่วโลก รวมไปถึงผู้หญิงสาวชื่นชอบ Barbie เช่นกัน
คือใครอยากเป็นอะไรมี Barbie เป็นหมด เป็นได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นตัวแทน เราเรียกว่าแต่ดิมองว่ามันมากกว่าตุ๊กตา more than a doll ทีนี้คือความยืนยาวความเป็นอมตะของเขา Barbie มีตำนาน มีเรื่องราว มีองค์ประกอบหลายอย่าง detail ทุกส่วนทำให้มันดูน่าสนใจ และที่สำคัญก็คือว่า อย่างที่บอกไงคะว่าเป็นตัวแทนของความฝันของทุกๆคนทำให้เขายืนยาวได้จนถึงวันนี้ค่ะ
ก็หนูรู้สึกว่าตุ๊กตา Barbie มันมีเสน่ห์อะค่ะ มันมีเสน่ห์ทั้งหน้าตาแล้วก็ทั้งชุดของมันทั้งหลาย ๆ แบบอะค่ะ
Barbie เกิดขึ้นในปี 2502 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จนถึงวันนี้มีอายุครบ 50 ปี ซึ่งมีการพัฒนารูปร่างหน้าตา และการออกแบบเสื้อผ้าที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย รวมไปถึงเจ้าของตุ๊กตาสามารถออกแบบตัดเย็บให้กับตุ๊กตา Barbie เองได้ ในแบบที่ตนชื่นชอบ